โอ้ยหัวตาสิดังไฟหนึ่งเขา
เออ
แม่มันนี่สิได้กินยามใดล่ะบัดนี้
<laughs> สองโมง
<laughs> นอนอยู่หน้านอนดีหลายอากาศดี
นอนนอนอยู่หน้าแล้ววันนี้มันนอนบ่อันนั้น
นอนบ่หัวเมียเลย
อืม
คือนอนทั้งพุ่นทั้งกันบ่
คือนอนแต่ว่าตื่นสวย
แต่ว่าตื่นสวยติ <laughs> นอนอยู่หน้าอากาศดีหลายนอนตื่นสวย
เขาก็เขาก็เป็นหยังบุกไปนี่งามงามมันกุดลงแดงลงแหม
ว่ามันอันซุ่มสอดแล้วเขายังอัน
เขาอั่น อยู่ทางใต้
แม่นเขาผู้ใด
เขาบักอาด
เอาสอดเราได้แล้วเนาะ
เขา เขาอัน อิหยังวะ เขาดอเขานั่นล่ะเขาอีเหล่าแตกแหมเขาเขาอัน
โอ้ เริ่มสอดหลายแล้วเด้เขาคนเริ่มสอดหลายแล้ว
เขาข่อยหน้าแม่ป้าก็สอดแล้ว
เออ
สอดหมดแล้ว
เขาบ่ได้ลงไปพุ่นจักเที่ย
เขาเขาเจ้าสอดไป
บ่แล้วของเขามันเป็นเขา
เขาอันทั้งหน่อยเป็นได
โอ้ยหม่องดำเอามันก็งามอยู่นั่นแหล้วหม่อง
งามบ่
หม่องว่าน
หมองมองดำงามบ่
หม่องดำงามอยู่
โอ้เป็นตาได้กินอยู่ดอกว่าติ
แม่นแต่ว่าหม่องว่านนั่นติพากันว่านหลาเนาะ
เออ
ว่านหลามันก็บ่ดีแล้ว
โอ้แต่เขาเป็นกุดกุดแม่นะลี่
อืม
เป็นกุดกุด
แม่นอยู่แต่มันก็ไคอยู่เด้อล่ะของข่อยก็บ่งามเด้อล่ะ
แม่นบ่
ยามมันเป็นมันบ่งามดอกแต่ว่ายามอันนั้นมันก็งามคือเก่ายามมันเป็นซอดออกมานั่นน่ะ
ย่ามเป็นหมากว่าติ
แม่นเดี๋ยวนี้มันก็บ่งามคือกันนั่นล่ะของข่อยก็ได้ โอ้พุ่นน่ะ จักหน่อยก็ซอดจักหน่อยก็ได้เกี่ยวข้าว
บ่มีหยังดอกหาแต่เฮ็ดหยังเฮ็ดแต่เฮ็ดหยัง
ข้าวงามดีอยู่ หญ้าก็งามดีคือกัน อันบักพร้าวของผู้ใดบักพร้าว
ไส
พุ่น
ของข่อยนั่นล่ะหางย่างบ่ฮอดจักเที่ยบ่ได้ถางฮอดหญ้า
โอ้ยังบ่ฮอดปากพร้าวจักเที่ย
แม่น
โอ้มันก็แล้วเวียกหลายเนาะมันก็ย่างบ่ฮอดจักเที่ยแหล้ว <laughs>
ย่างบ่ฮอด ทางนี้ก็พูน
ป่าไผ่
ย่างอยู่นำหมู่นี่ล่ะ
อืม ย่างอยู่นำหมู่นี่ไปมาก็ค่ำว่าติ
เออ
ว่ามันค่ำเร็วคักคือหยังนี่
เนาะนาลีข้าวเดียวเนาะ
แม่น แล้วว่าค่ำเร็วคักค่ำเร็วแน่ ดังไฟหนึ่งเขา
เมื่อวานเลยไปถ่ายบัตรประชาชนว่าสิลงไปหาเจ้าอยู่ดอกว่าสิไปถ่ายบัตรอัน บัตรเสียว่าสิไปถามว่าผู้ใหญ่บ้านกับเจ้าไปมื้อใดอยู่ได้บ่อาจได้โทรส่วนก่อน
อืม
ได้ได้ไปแล้วเมื่อวาน
พวกข่อยไปอั่นก็พูดแล้วมื้ออั่น ประชุมพู้นแหล้ววันที่หนึ่งวันที่สองบุ บ่ทันได้นั่นอยู่ชาโคเอ้ย ชาโค อีหลาแม่ยายบ่ได้เอาขนมมาอีหลาเนาะโอ้ย บ่คิดพ้อเอาขนมมาให้ชาโคหน่อยเลย
อันน่าเจ้าเป็นไดเดี๋ยวนี้เฮ็ดหยังปลูกหยัง
คือเก่านั่นล่ะ
เก่าแล้วว่าติ
แม่น ได้หยังกินเช้าล่ะมื้อนี้
โอ้ นี่บ่ทัน บ่ทันมีอยู่นี่นี่เพิ่นไปซีดเบ็ดก็สิได้อยู่ดอกตะเก่า
เออ
ซีดเมื่อวานได้แล้วเฮ็ดเพชรเอาไปไว้ซ่องซีดแล้วนะนี่
อืม